พายุโซนร้อนวิภาโจมตีฮ่องกงและไทยอย่างรุนแรง ฮ่องกงเผชิญพายุหนักที่สุดในรอบหลายปี โดยมีผู้บาดเจ็บ 30 คน และเที่ยวบินยกเลิกกว่า 500 เที่ยว ขณะที่ไทยเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 คนในภูเก็ต และเกิดอุบัติเหตุหลายจุด จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย เตรียมรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคม พายุวิภาได้เคลื่อนตัวออกจากฮ่องกงและมุ่งหน้าสู่มณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนแล้ว แต่ยังคงส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ณ วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 สถานการณ์ความเสียหายจากพายุโซนร้อนวิภา มีดังนี้ครับ พายุโซนร้อนวิภาได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อหลายภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฮ่องกงและประเทศไทย ฮ่องกงได้รับผลกระทบหลักเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 โดยมีการประกาศเตือนภัยระดับสูงสุด T10 ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 พายุได้นำมาซึ่งฝนตกหนัก ลมแรง และน้ำท่วมในบางพื้นที่ เครื่องบินถูกยกเลิกไปกว่า 500 เที่ยว รถไฟกับเรือหยุดให้บริการ มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ 30 คนต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล พายุได้เคลื่อนตัวออกจากฮ่องกงและมุ่งหน้าสู่มณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนแล้ว โดยฮ่องกงได้ลดระดับสัญญาณเตือนภัยพายุลงเหลือระดับ T3 ในช่วงเย็นของวันที่ 20 กรกฎาคม 2568
สำหรับประเทศไทย พายุวิภาทำให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุหลายจุด มีรายงานเหตุการณ์เศร้าที่ต้นไม้โค่นทับนักท่องเที่ยวชาวจีนเสียชีวิต 1 คนในจังหวัดภูเก็ต นอกจากนี้ยังมีรายงานเหตุการณ์เครื่องยนต์เรือเสียกลางทะเล และต้นไม้ล้มทับรถและสัตว์ จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุวิภา ซึ่งคาดกันว่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กรกฎาคม เกี่ยวกับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ เกี่ยวกับพายุวิภาและฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 11 197/2568 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ 22 กรกฎาคม 68 พายุโซนร้อนวิภาได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองท้ายบิน ประเทศเวียดนามแล้ว หรือที่ละติจูด 20.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 106.4 องศาตะวันตกออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง พายุวิภา และฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย ฉบับที่ 11 197/2568 2568 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ 22 กรกฎาคม 68 พายุโซนร้อนวิภาได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองท้ายบิน ประเทศเวียดนามแล้ว หรือที่ละติจูด 20.5 องศาเหนือ ลองติจูด 106.4 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ โดยจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบน และภาคเหนือตอนบนในระยะต่อไป สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จากอิทธิพลของพายุวิภา และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคม 68 บริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ด้านตะวันตกของภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ กับมีลมแรง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังนี้ วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์
วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี
ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด สำหรับทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือหรืออพยพ หากสถานการณ์อยู่ในสภาวะวิกฤต และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่ 0-2399-1213 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ประกาศ ณ วันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 เวลา 11.00 น. กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 เวลา 17.00 น. ลงชื่อ สุกัญญาณี ยะวิญชาญ นางสาวสุกัญญาณี ยะวิญชาญ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา